สวัสดีค่ะกัปตันแอน bar4ค่ะ ก็สดๆนะคะเพิ่งกลับมาจากการสอบ O-NET นะคะ ก็ วันนี้นะคะแอนไปสอบ O-NET นะคะที่ทวีทาค่ะ ก็ ผู้ชายหล่อมาก เอ้ยไม่ใช่ คือวันนี้นะคะที่ไปสอบนะคะ คือตื่นตั้งแต่เช้าอาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวพร้อมมากค่ะ แต่พอแบบกำลังออกจากบ้านเฮ้ยเสียงอะไรอะมองไปเฮ้ยฝนตกแล้วแบบหนักมากค่ะแล้วแบบก็เลยกางร่มนะคะ ออกไปแล้วคือแอนไปกับเพื่อนนะคะ พอฝนเริ่มซาอย่างเงี้ยก็แบบไปกับเพื่อน แล้วพอไปถึงตรงทวีทาค่ะ คือมีแค่กลุ่มแอนอะเปียกอยู่แค่กลุ่มเดียว แล้วแบบที่เหลือตรงฝั่งทวีทาฝนไม่ตกเลย ก็แบบเฮ้ยอะไรอะแบบเปียกอยู่กลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ถุงเท้าแบบเปียกมากอะไรเงี้ยต้องไปซื้อใหม่แล้วมาเปลี่ยนใหม่ไม่งั้นแบบมันอึดอัดอะค่ะสอบไม่ได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาเมาส์กันว่าวันนี้มีสอบ3วิชา ก็มีสังคมคณิตอังกฤษใช่ไหมคะ ก็สอบวิชาแรกสำหรับสังคมนะคะ ก็ ข้อที่มั่นใจเลยอะที่แบบถูกจริงๆอะก็คือ ที่ว่า พระถังซัมจั๋งอะค่ะอยู่ในราชวงศ์ใดตอบพระถังก็คืออันนี้ถูกค่ะ แล้วก็สำรวจทะเลชาติแรกนะคะ ก็ตอบสเปนกับโปรตุเกสอันนี้ก็ถูกค่ะ แล้วก็อายุเลิกท่านะคะมี21ค่ะ อันนี้คือมั่นใจ ส่วนที่ผิดชัวร์ๆเลยอะคือที่ว่าสันติอะค่ะต้องตอบครุชชอฟแล้วก็ไม่มีศาสนาไม่มีศาสดานะคะ ก็ต้องตอบพราหมณ์ แล้วก็อังคารกัลยานะคะ ต้องตอบวรรณศิลป์ค่ะ อันนี้ก็คือที่ผิดสุดๆ แล้วคณิตอะคืออันเนี้ยข้อเนี้ยนั่งคิดอะไรเงี้ย ก็ คือสอบคณิตคือแอนไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ คิดข้อนี้นานพอสมควรนะคะ ที่ว่าพี่อะค่ะ พี่ต้องแบบ พี่มีต้องมากกว่าน้อง120แล้วคือ2คนรวมกันต้องได้1,240อะค่ะ แอนไปตอบ730นะคะ แต่จริงๆแล้วต้องตอบ680ค่ะ ก็สำหรับคะแนนความยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสังคมนะคะ แอนให้ ไม่ใช่คะแนนดิให้หน้าดีกว่าว่าแบบสำหรับสังคมอะแอนอย่างนี้โอเค ต่อไป อังกฤษ ให้อย่างนี้ แอบตกใจเบาๆ ต่อไปคณิตให้อย่างนี้ละกันนะคะ ก็ไม่เก่งคณิตจริงๆค่ะ ก็ให้หน้าตาอย่างนี้ไปละกันเนาะค่ะ ก็ แล้วก็ สำหรับ3คำสำหรับวันนี้เลยนะคะ ไม่ขอพูดแต่ขอให้เลยสำหรับ3คำสำหรับข้อสอบวันนี้นะคะ คือ อ่านออกหรือเปล่าเอาใจไปเลย ค่ะก็เพื่อนๆนะคะที่พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะก็ สู้ๆค่ะวันพรุ่งนี้นะคะอีก3วิชามีไทยวิทย์แล้วก็อีก3วิชา การงานสุข การงานสุขศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สู้ๆอีกวันหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ